สวัสดีนักลงทุนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การอัปเดตสถานะทองคำในรอบบ่ายวันนี้ อย่าลืมในส่วนของตัวบริการ Signal ทองคำสกุลเงินนะครับ ใครสนใจเข้าไปดูรีวิวได้ที่ Facebook Page ห้องข่าวเศรษฐกิจครูเปาได้เลยครับ ค่าบริการเฉลี่ยถูกมากตกเพียงวันละ 39 บาทเท่านั้นครับ สวัสดีนักลงทุนสถานการณ์ในช่วงบ่ายวันนี้นะครับ โดยรวมแล้วตลาดก็ยังตกอยู่ในสถานะ Risk Off อย่างเห็นได้ชัดเลยครับ โดยมีในส่วนของตัวสกุลเงิน CHF US ดอลลาร์ JPY ยังคงปรับตัวแข็งค่าสู่บริเวณที่หน้าของตาราง ขณะที่สกุลเงินสินทรัพย์เสี่ยงนะครับ อย่างออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ แคนาดา GBP ยังคงเป็นสกุลเงินที่มีการปรับตัวอ่อนค่ามากที่สุด สกุลเงิน GBP นะครับมีแรงกดดันเพิ่มเติมจากการที่ประธานธนาคารกลางอังกฤษได้ออกมากล่าวล่าสุดนะครับว่าเราคาดว่าน่าจะเห็นตัวเลขเศรษฐกิจติดลบในไตรมาสที่1นะครับ ตัวนี้น่าจะหมายถึงตัวเลข GDP เพราะว่าได้รับผลกระทบจากการล็อกดาวน์เมืองก่อนหน้านี้ครับทุกท่าน แต่ถามว่าข่าวนี้จะส่งผลกระทบต่อปอนด์ยาวไปเลยหรือเปล่าครับคำตอบก็คืออาจจะยังไม่ยาวนะครับ เพราะว่าล่าสุดนักลงทุนยังจำกันได้ไหมครับว่านายกบริส จอนสันเนี่ยเขาได้ประกาศนะครับวางโรดแมปในการคลายล็อกดาวน์ไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้ก็ถือว่าอาจจะสร้างแรงกดดันให้กับสกุลเงินปอนด์ได้ในระยะสั้นๆนี้ครับ ขณะที่ตัวของออสเตรเลียนิวซีแลนด์กับตัวของสกุลเงินแคนาดานะครับยังคงได้รับแรงกดดันจากสถานะของตลาดครับ ขณะที่ผมพูดอยู่นี้ดาวโจนส์30 ติดลบอยู่ที่ 0.39% S&P 500 ติดลบ 0.33% NASDAQ ติดลบอยู่ที่ 0.75% รวมถึงดัชนีฟิวเจอร์สทั้งหมดในยุโรปเลยนะครับ สะท้อนให้เราเห็นเลยว่าตลาดยุโรปในวันนี้จะเปิดตัวเข้าสู่แดนลบทั้งกระดานครับ อาจจะเป็นอะไรที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ สาเหตุหลักๆก็เกิดจากการที่ตัวของตลาดตราสารหนี้นะครับ อย่างผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาล ก็ถือว่ามีการปรับตัวสูงขึ้นครับ เดี๋ยวเราไปทำการอัปเดตกันนิดนึงนะครับนักลงทุนว่าตอนนี้ติดลบ หรือว่าพลิกกลับมาเป็นบวกแล้ว ตอนนี้ปัจจุบันยังติดลบอยู่นะครับ ตัวยิว10 ปีติดลบอยู่ที่ 2.84% ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คดูแท่งเทียนนิดนึงนะครับ แท่งเทียนปัจจุบันเป็นแท่งเทียนสีแดงครับนักลงทุน แสดงว่ายังอยู่ในช่วงของการปรับฐานนะครับ ก็ยังถือว่าต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดครับ ในวันนี้ผมได้รับคำถามมานะครับจากนักลงทุนหลายท่านเลยเกี่ยวกับราคาทองคำว่าเอ๊ะคุณมันมีข่าวที่ว่าคุณโจไบเดนเนี่ยสั่งปฏิบัติการทางการทหารนะครับให้ไปโจมตีกองกำลังของอิหร่านในซีเรียเนี่ยตัวนี้มันส่งผลกระทบอะไรกับราคาทองคำหรือเปล่า ต้องแจ้งนักลงทุนก่อนนะครับตัวพื้นที่ดังกล่าวนี้เนี่ยก็มักจะเกิดสงครามบ่อยอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้อาจจะยังไม่ได้มีแรงหนุนให้กับในส่วนของตัวราคาทองคำมากมายเท่าไหร่ เว้นแต่ในกรณีที่ตลาดเริ่มฟื้นตัวแล้วนะครับยิวสหรัฐติดลบหนักๆเลย ทองคำก็น่าจะเริ่มมีแท่งเทียนขาขึ้นให้เห็นบ้างครับ เรามาดูรายละเอียดของตัวข่าวดังกล่าวกันหน่อยนะครับนักทุนจากสำนักข่าว InfoQuest รายงาน สื่อต่างประเทศรายงานว่าสหรัฐได้เปิดฉากโจมตีทางอากาศในซีเรียนะครับในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา โดยพุ่งเป้าไปที่สถานที่ประจำการต่างๆ ของกองกำลังติดอาวุธที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่าน ซึ่งกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐระบุว่าการโจมตีดังกล่าวเป็นการตอบโต้การยิงจรวด โจมตีฐานทัพและสถานที่ของสหรัฐในอิรักในเดือนนี้ครับ ซึ่งทำให้มีพลเรือนเนี่ยเสียชีวิต1ราย ขณะที่ทหารของสหรัฐและของกองกำลังพันธมิตรบาดเจ็บหลายนาย อย่างไรก็ตาม แม้การโจมตีทางอากาศดังกล่าวจะเป็นการตอบโต้ของสหรัฐ หลังถูกโจมตีในอิรักเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ แต่ปฏิบัติการดังกล่าวดูเหมือนจะอยู่ในขอบเขตที่จำกัด เพื่อลดความเสี่ยงและความรุนแรงที่จะขยายตัว นอกจากนี้สหรัฐยังได้ตัดสินใจโจมตีกองกำลังติดอาวุธของอิหร่านนะครับเฉพาะในซีเรียเท่านั้น และก็ไม่ได้มีการโจมตีในอิรักแต่อย่างใด ขณะที่ทางการอิรักกำลังทำการสอบสวนเหตุการณ์โจมตีที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ซึ่งทำให้ทหารอเมริกันได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมากครับ เจ้าหน้าที่หลายรายระบุว่าประธานาธิบดีไบเดนได้อนุมัติให้กองกำลังสหรัฐปฏิบัติการโจมตีทางอากาศดังกล่าว ทั้งนี้การโจมตีสถานที่ต่างๆของสหรัฐในอิรัก ซึ่งรวมถึงสถานทูตอเมริกันนั้นเกิดขึ้นในขณะที่สหรัฐและอิหร่านกำลังหาทางที่จะกลับเข้าร่วมข้อตกลงนิวเคลียร์ในปี 2558 ครับ ซึ่งได้ถูกยกเลิกไปก่อนหน้านี้ในสมัยของประธานาธิบดีทรัมป์ เจ้าหน้าที่ของอิรักและชาติตะวันตกระบุว่าการโจมตีสหรัฐในอิรักนั้นเป็นฝีมือของกองกำลังติดอาวุธนะครับผมกาตาคิบฮิชบัลเลาะห์ที่ได้รับการสนับสนุนโดยอิหร่านครับ และนี่ก็คือในส่วนของตัวรายละเอียดข่าวดังกล่าวนะครับนักลงทุนเดี๋ยวเราพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ